สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ VJ Pop Donut ในรายการ POP Showcase รายการครึ่งชั่วโมงดีๆจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับบุคคลที่น่าสนใจ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจและเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆค่ะ โดนัทเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยต้องชอบฟังเพลง และสิ่งที่มาคู่กับเพลงเสมอก็คือมิวสิกวิดีโอหรือ MV นั่นเองค่ะ หลายๆคนอาจจะยังเคยสงสัยว่าเอ๊ะขั้นตอนการทำ MV ออกมาเพลงนึงเนี่ยมันมีกระบวนการยังไงบ้าง วันนี้ค่ะตอนนั้นเราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังในการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเขาจะเป็นใครยังไงเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขาพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะเราได้พาทุกคนมาอยู่กับพี่พีทค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นให้พี่พีทแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
ครับ ชื่อพัชระพัฒกวงศ์ครับชื่อเล่นชื่อพีทครับ
สำหรับตอนนี้นี่มีผลงานอะไรอยู่บ้างคะพี่พีท
ก็ผลงานก็คือเป็นผลงานที่ฉายไปแล้วฮะ ก็มีเยอะเหมือนกัน <laughs> ฮะที่ล่าสุดจริงๆก็น่าจะเป็นฟีฟี่ครับ
ค่ะ
ครับฟีฟี่ของแกรมมี่นะครับชื่อเพลงเจ็บทำไมไม่รู้อะครับอันนี้น่าจะเป็นล่าสุดเพลงอื่นก็เยอะเหมือนกันไม่รู้จะอธิบายไงแต่ว่าตอนนี้จริงๆแล้วผมเตรียมงานหนังอยู่ครับ
อ๋อ อืม คือตอนนี้คือเหมือนพี่พีทในส่วนของการทำงานเนี่ยมีในส่วนของ MV มีในส่วนของหนังด้วย
ครับ
แล้วก็ในส่วนของโฆษณาด้วย
ครับ
คือเรียกได้ว่าครอบคลุมทั้งวงการบันเทิงเลย
ก็เกือบหมดนะครับ
อื
ครับแต่ช่วงนี้จะหนักไปทางการเตรียมงานหนังมากกว่า
ม อ๋อค่ะ
ครับ ครับ
แอบย้อนถามไปถึงสมัยเรียนดีกว่าค่ะว่าพี่พีทเนี่ยจบที่ไหนมาแล้วก็จบคณะอะไรมาคะ
จบนิเทศศาสตร์มกรุงเทพครับสาขาโฆษณาครับสมัยที่เรียนนะครับจริงๆมาเรียนนิเทศศาสตร์ก็เพราะว่าชอบภาพยนตร์ ชอบภาพยนตร์แล้วก็ เข้ามาในมหาลัยก็หวังว่าจะได้ทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับภาพยนตร์เงี้ยฮะแต่พอดีเนี่ยเขามีละครเวที แล้วก็เลย
อืม
เฮ้ยมันมีความใกล้เคียงเปล่าวะก็ไม่รู้ก็เพราะว่าไม่เคยทำละครเวทีมาก่อนอะไรเงี้ยฮะก็เลยไป try out ทำละครเวทีก็ทำละครเวทีมาตลอด ของมหาลัยแล้วก็จริงๆแล้วระหว่างที่ทำในมหาลัยเนี่ยผม
ค่ะ
ทำละครเวทีของข้างนอกด้วยครับพวกกลุ่มละครอิสระที่แบบ
คือตั้งแต่สมัยเรียนเลย
ใช่ใช่ก็คือทำแบบเยอะมากแบบมะขามป้อมกลุ่มเสาสูงที่แบบเป็นกลุ่มละครอาร์ตเหมือนกันนะครับก็คือเป็นแต่ว่าจริงๆแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับในระดับแบบ
อืม
นานาชาติด้วยอะไรเงี้ยฮะก็ทำอย่างเงี้ยครับ จนเรียนจบ รักละครเวทีมาก
อืม
ลืมภาพยนตร์ไปหน่อยนึง ก็คือรักละครเวทีแล้วก็เลยทำละครเวทีเลย จบมาก็คือทำละครเวทีแบบไปตามโรงเรียนต่างๆเงี้ยเป็นการรณรงค์มั่งเป็นอะไรอย่างเงี้ยมั่งครับวันหนึ่งเราทำละครเวทีจนมีคนมีรุ่นพี่หรือว่ามีผมจำไม่ได้แล้วน่าเป็นรุ่นพี่สักคนหนึ่งเขาชวนผมไปทำหนังเขาบอกว่าเฮ้ยมึงมาทำหนังได้แล้วอะไรเงี้ยผมก็เลย เริ่มทำหนังคู่แท้ปาฏิหาริย์เป็นเรื่องแรกครับเป็นผู้ช่วยผู้กำกับเรื่องแรกตอนนั้น พอทำหนังเสร็จปุ๊บเรื่องนึง ก็เว้นไป แล้วก็ มีรุ่นพี่แบบเฮ้ยลองมาทำ MV ดูผมก็เลยเข้าไปทำ
ค่ะ
MV ทำ MV ก็มีรุ่นพี่เฮ้ยมึงไปช่วยกูทำโฆษณาหน่อย <laughs> มันก็กลายเป็นว่าวนเวียนอยู่ในวงการทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ย วงการ มันแยกออกจากกันนะฮะจริงๆแล้วผมว่าหนังโฆษณา music เขา บุคลากรก็คนละไอ้นี่กันเลยครับ
ยังไงอะคะ ถ้าเกิดสมมติให้พี่อธิบายว่า
คือเหมือน
MV หนังภาพยนตร์ที่เห็นแบบแตกต่างเลยว่ามันไม่เหมือนกันเนี่ย
คือมันไม่ค่อยเหมือนกันตรงที่
มันจำแนกได้ยังไง
อย่างภาพยนตร์อย่างเงี้ยผมไม่แน่ใจนะว่ามันไม่เหมือนกันในระดับอะไรตามความเข้าใจนะครับ
ค่ะ
อย่างคนทำหนังเนี่ยเวลาเขาทำหนังเรื่องนึงอ่ะเขาก็จะไม่ได้ทำโฆษณาโฆษณามันคือการขายครับ
อืม
มันจะมีเหมือนกับมีลูกค้า มีสิ่งที่ควบคุมเราอยู่มากกว่า
ทำภาพยนตร์อืม
ความคิดเราเพียวๆถ้าหนังมันเหมือนกับว่าคนทำหนังมันใช้ความคิดตัวเองได้เพียวๆอะฮะ
You know that I would love to see you next year. I hope that I am still alive next year. You magnify the way I think about myself before you.
จริงๆถามว่าชอบอะไรที่สุดจริงตอบยาก
อืม
นะฮะตอบยากแต่ว่า ผมจะรู้สึกว่า มิวสิกวิดีโอมันคือ การได้ลองของนะ
ยังไงอะคะ
คือมันได้ลองว่า เพราะว่ามันสั้นนะฮะ
อ่า
มันทำได้หลายตัว คิดว่าสมมติว่าเดือนหนึ่งผมทำไป 3-4 ตัวอย่างเงี้ยผมสามารถทดลอง 4 ชิ้นงานนี้ได้คนละแนวก็ได้ที่ผมอยากจะทำเงี้ยครับ
อืม
อาจจะตัวหนึ่งอาจจะลองงานที่มันขมขื่นอีกตัวหนึ่งอาจจะเป็นแบบ ลื่นลมสนุกสนานหรืออีกตัวหนึ่งอาจจะไม่เล่าเรื่องเลยเป็นสไตล์แฟชั่นอะไรเงี้ยมันลองได้หมดเลยแต่ถ้าผมไปหยิบจับหนังเมื่อไหร่ผมต้องเสียเวลา1 ปีเพื่อทำ เรื่องเพียงเรื่องเดียวแต่ทีนี้หนังก็จะเขาเรียกว่าใช้แรงบันดาลใจเราต้องรักจริงๆมันเราถึงจะอยู่กับมันได้ยาวนานขนาดนั้นอ่ะ
อื
ก็ต้องอยู่ในอารมณ์นั้นเป็นปีอะไรเงี้ยฮะส่วนโฆษณาเนี่ย
ม
ทำด้วยความเข้าใจเลยครับว่า มันก็คือการแบบ ขายของแบบมีศิลปะมันก็แบบความเข้าใจนะฮะคือมันก็ไม่ได้มีอิสระในการคิดอะไรมากขนาดนั้นก็เลยคิดว่าถ้า ชอบอะไรมากสุดมันตอบยากอยู่ที่ช่วงเวลานะผมว่า
อ๋อ
อยู่ที่อารมณ์ช่วงเวลาหลายอย่าง
ตั้งแต่ทำมาเนี่ยปกติเนี่ยเราเป็นคนที่ชอบฟังเพลงอยู่แล้ว
ฮะ
แล้วมีแนวเพลงโปรดไหมคะว่าชอบสไตล์ไหน
จริงๆถ้าถามแนวเพลงโปรดจริงๆผมอาจจะมีนะเพราะจริงๆแล้วผมอาจจะเป็นคนชอบล็อก
อ่า อืม
ล็อกทุกประเภทอะไรเงี้ยถ้าถามจริงๆอ่ะ แต่การที่ทำ MV ทำให้ผมฟังเพลงเยอะขึ้นนะฮะคือเปิดใจรับเพลงประเภทอื่นจริงเมื่อก่อนผมเป็นคนที่ไม่ฟังพวกเพลงแดนซ์นะ
อืม
ผมไม่ชอบฟังเพลงเต้นเลยผมไม่ดูเกาหลี
อ่า
แต่ปรากฏว่าผมก็ต้องทำ MV ที่มันคล้ายเกาหลีเหมือนกัน
เออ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 
<laughs> อย่างผมทำ Candy Mafia อย่างเงี้ย
ค่ะ
ผมไม่เคยทำเพลงเต้นมาก่อนไม่เคยทำแบบผู้หญิงเต้นเลย5 คนสวยๆมาเต้นเนี่ยผมก็แบบ
อืมอืม
ทำยังไงวะเขาติดต่อมาก็ อันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆว่าคุยกับค่ายที่โมโนมิวสิกนะครับเขาให้ผมทำเพลงของ
ค่ะ
Candy Mafia ชื่อเพลง Honey Honey ครับ
อืม
<laughs> แล้วชีวิตผมก็คือเขียนบท MV แบบ dark มาตลอด
เออค่ะเป็นเรื่องเป็นราว
แบบ เป็นเรื่องเป็นราวแล้วแบบ ค่อนข้างจะ โอ้โหแบบชีวิตเลย
อ๋อ
realistic มากแล้วอยู่ดีก็โมโนก็บอกว่าเนี่ยอยากให้ทำ MV เพลง dance เกาหลี ผู้หญิง5 คนเต้น ก็เลย cancel เขาบอกว่า ผมไม่ถนัดนะครับ
อืม
เขาใจมากบอกลองไปทำดู
คือเขาก็จะยังยืนยันว่าจะให้เราทำอยู่
ใช่ใช่เขาเอ้ยลองไปทำดูก่อนอะไรเงี้ย ก็เลยไปทำดูอะไรเงี้ยอ๋อตอนนี้ก็ชอบเกาหลีบ้างเหมือนกัน
โอ้โห
<laughs> เขา ก็เลยฟังเพลงเยอะขึ้นก็เลยคิดว่ามันก็คงกับคล้ายๆเราใช้ชีวิตนะครับมันเหมือนเรา อาจจะไม่ชอบอาหารทุกจานที่เรากินแต่ว่าเราเข้าใจว่าเออที่นี่มันก็ เพลงแบบนี้มันก็ต้องใช้ความเข้าใจแบบนี้ครับใช้ความคิดแบบนี้อะไรเงี้ยผมก็คงไปติดมากกับเพลงที่มันจะป๊อปมากก็คงไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยใช้ความเข้าใจก็ถือว่ามันเป็นอาชีพครับ
รู้ฉันก็รู้ว่าเธอก็รู้และรู้ว่าฉันรู้ว่าเธอไม่รู้อะไรไม่อยากให้เสียเวลาก็เลยบอกเธอว่า I wanna be your Honey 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 every day or night Honey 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 ให้มันชุ่มชื้นหัวใจ ถ้าหากไม่รบกวน ให้เธอช่วยฉันได้ไหม
คือตอนที่ผมเป็นเด็กอะฮะ ผมทำงานกับผู้กำกับอยู่2คนเป็นหลักซึ่งผมโชคดีฮะที่ผู้กำกับ2คนนั้นน่ะ
ค่ะ
นับว่าเป็นแบบ อาจารย์นะครับปรมาจารย์ผมว่าเขาคือสุดยอดของแบบ วงการมิวสิกวิดีโอนะครับที่ผมโชคดีได้ทำกับทั้งคู่แล้วก็เขาเป็นคนละสไตล์กันด้วย
อืม
คนแรกคือพี่ต๋อมนะครับ
ค่ะ
ณัฐพลมุกขัน พี่ต๋อมเนี่ย เป็นงานสไตล์แบบเล่าเรื่องฮะแล้วก็ realistic แล้วก็ เหมือนกับมองโลกด้วยความจริงแล้วก็มี ผมว่าพี่ต๋อมเป็นคนที่ดุมากนะแต่ว่าเขาละเอียดอ่อนนะฮะเขามีรายละเอียดในชิ้นงานเยอะซึ่งแบบผมพยายามที่จะทำให้ได้เหมือนเขาในสักวันหนึ่งนะฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือพี่อั๋นนะครับพี่อั๋นประภัสเนี่ยครับ
อืม
พี่อั๋นนี่จะเป็นแนวแบบเขาเหมือนกับว่าเขามีสไตล์เป็นของตัวเองอ่ะเป็นแฟชั่นเป็นแบบสมัยใหม่อะไรเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งผมก็พยายามเรียนรู้จากสองคนนี้ทุกวันนี้ ที่ผมกำกับงานเนี่ยผมก็จะเป็นผู้ช่วยผู้กำกับให้กับสองคนนี้ได้ด้วยนะครับ
Chasing a dream, no, I never pick up the pen. Always assured, but I like.
ขอถามในเรื่องของมิวสิกวิดีโอค่ะพี่พีทว่าพี่พีทคิดว่าอะไรคือหัวใจหลักของมิวสิกวิดีโอคะ
เพลง
อืม
เพลงและศิลปินนะครับ ก็ จริงๆแล้วมิวสิกวิดีโอไม่ว่าเราจะผู้กำกับมันจะ ติดแค่ไหนก็ตามแต่ผมคิดว่าเขาก็ต้องผลักดันเพลงนะฮะก็ผลักดันศิลปินให้โดดเด่นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆเมื่อก่อนผมไม่เคยคิดเรื่องแบบนี้คือเหมือนกับว่าทำตามใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เหมือนถูกสอนมาว่า เห็นแก่ตัว
อืม
<laughs> เพราะจริงๆแล้วเราต้องทำมิวสิกวิดีโอมันต้องส่งเสริมเพลงอยู่แล้วเราต้องทำให้เพลงดี ขึ้นมาทำให้ศิลปินเขาดีขึ้นมา มันถึงจะ มิวสิกวิดีโอมันถึงจะมีพลัง ไม่งั้นมันก็เป็นแค่ภาพเคลื่อนไหว
อืม
ธรรมดาที่ไม่จำเป็นต้อง มันอยู่กับเพลงไหนก็ได้หรอครับมันไม่ใช่เพราะว่าจริงๆมิวสิกวิดีโอต้องคิดจากเพลงนั้นนะเพลงนั้นมันดียังไงมันเล่าเรื่องอะไรหรือว่ามัน มีดนตรีแบบไหนศิลปินเขาเป็นยังไง ก็คือ ดึงศักยภาพของเพลงและศิลปินออกมาให้สำเร็จอะไรเงี้ยผมว่ามันน่าจะ เป็นสิ่งที่สำคัญนะในมิวสิกวิดีโอไม่ใช่เราไม่ใช่เป็นหลักอ่ะ
อืมอืมอืม
ถ้าเราไม่ดังก็ไม่มีปัญหาแต่ขอให้เพลงหรือศิลปิน เขาเกิดขึ้นมาได้น่าจะดีกว่า
ช่วยอยู่ตรงนี้นานๆได้ไหมขอให้เธอเข้าใจว่าชอบเวลาที่เราได้ใกล้กันเมื่อระยะมันได้ เหมือนมันได้ใกล้เธอที่ไรหัวใจมันสั่นโปรดอยู่ตรงนี้นานๆอีกนิดนะ
อย่างเวลาที่เราได้รับโจทย์ที่เราไม่ถนัดแล้วก็ไม่อินกับเพลงอย่างเงี้ยค่ะเรามีวิธีแก้ปัญหามันยังไงอะคะ
จริงๆแล้วคืออันนี้ก็เป็นข้อดีของผมนะคือผมเป็นคนที่พยายามเข้าใจอะฮะ เข้าใจเพลงแต่ว่าไม่ได้หมายความมันจะแก้ปัญหาได้ทุกครั้งนะคือบางทีต้องให้คนอื่นช่วยคิด
อืม อืมค่ะค่ะ
คือเหมือนกับว่าถ้าคิดไม่ออกก็เรียกแก๊งเพื่อนหรือว่าแก๊งทีมงานหรือว่าแก๊งที่ทำด้วยกันหรือใครก็ไม่รู้อะ มานั่งคุยกันเอ้ยมึงรู้สึกไงวะช่วยกันคิดหน่อยอะไรเงี้ยนะแล้วก็หยอดหยอดกันไปหยอดกันมาก็อาจจะได้อะไรเงี้ยผมว่าชิ้นงานมันเกิดได้ก็จากตัวเนื้อเพลงจากตัวเพลงอะฮะ ไม่ว่ามันจะเล่าเรื่องหรือไม่เล่าเรื่องแต่ว่ามันก็จะมีดนตรีมีรูปแบบของเพลงอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดว่า เราไปฝืน เล่าเรื่องตามที่ตัวเองต้องการแล้วมันไม่เกี่ยวกันเลยมันก็จะกลายเป็นแบบเหมือนงาน ไม่รู้ว่ามันก็เละเทะอะครับทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยก็ตายหมดนะมีส่วนสำคัญกับตัวศิลปินนะครับ
อืม
เพลงหนึ่งศิลปินคนละคนผมว่าก็ไม่เหมือนกันนะ
อืม
ในเพลงที่เขาแบบมา cover ใหม่จากร็อกไปเป็นแจ๊สอย่างเงี้ยมันก็ต้องทำ
ค่ะค่ะ
MV อีกแบบหนึ่งอะผมก็คิดว่างั้นนะ มันก็ต้องฟังอะไรเงี้ยฮะ
อ่ะสำหรับเบรกนี้นะคะเราพักกันสักครู่ค่ะแล้วช่วงหน้าเรากลับมาคุยกับพี่พีทต่อค่ะ